วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ที่ ใช้ต้นทุนในการสร้างถูกที่สุดเป็นจำนวนถึง สองร้อย ดอลลาร์ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Who Killed Captain Alex ใครฆ่ากัปตัน Alex ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยนาบาวนา ไอ จี จี ครับนำแสดงโดยนำแสดงโดยคาเคลวิลเลียม คาเคลวิลสัน เซรีนาเออร์เนสครับออกฉายครั้งแรกไปในปี สองพันสิบ และออกฉายทั่วโลกไปในปี สองพันสิบห้า มีความยาว หนึ่งชั่วโมง แปด นาที ไม่รู้ว่าคืออะไร ประเภท แอคชั่น ตลก และก็อาชญากรรม หนังเรื่องนี้นะครับว่าได้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอูกันดาครับ กัปตันอาเล็กซ์ สุดยอดนายทหารที่โหดที่สุดของอูกันดา ที่เขานะครับสามารถจัดการกับพวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยในประเทศได้ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับตัวของกัปตันอาเล็กซ์เนี่ยถูกกลุ่มแก๊งมาเฟียสุดวิปริตที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มไทเกอร์มาเฟียฆาตกรรมอย่างเลือดเย็นนะครับ มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะจัดการกับพวกไทเกอร์มาเฟียอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยมีแผนที่จะจัดการอยู่แล้ว แต่เนื่องจากเนี่ย การคอร์รัปชันระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มไทเกอร์มาเฟียนะครับจึงเลยการปราบปรามเนี่ยก็ ไม่ได้ผลนะครับ ซึ่ง คนที่จะรับหน้าที่ในการจัดการกับพวกไทเกอร์มาเฟียเนี่ยก็คือชาย คนหนึ่งเนี่ยที่เชี่ยวชาญในเรื่องกังฟูครับ ถึงจะจัดการกับไทเกอร์มาเฟียได้ ความรู้สึกที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ก็คือมันเป็นหนังที่ทุนต่ำสุดๆ ใช้งบการสร้างเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์นะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ หกพัน บาทนะ โอ้โหแม่ง คือถ้าเป็นของปกติธรรมดาเช่น เกมอะไรกันพวกเนี้ย อันนี้มันแพงนะ แต่งบการสร้างหนังเรื่องนี้คือ หกพัน บาทนะ คือถ้าเป็นพวกแบบหนัง แบบพวกหนังแก๊งสเตอร์หรือหนังอาชญากรรมอะไรพวกเนี้ย มันไม่ถึงขนาดงบแบบ หกพัน บาทไอ้พวกนี้สร้างหรอกนะ ยกตัวอย่างเช่นหนังเรื่อง Goodfellas เนี่ย ซึ่งถ้าใครอยากดูรีวิว Goodfellas ของผมก็สามารถกดไปที่ด้าน ไอด้านขวาได้เลยนะครับ ซึ่งเขาใช้งบในการสร้างเนี่ยก็ประมาณที่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะสิ ทำรายได้ไปก็ประมาณอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่ง พันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท แต่สำหรับ Who Killed Captain Alex เนี่ยเขาใช้ต้นทุนในการสร้างเนี่ยก็ประมาณที่ สองร้อย ดอลลาร์ แต่เราไม่รู้ว่าเนี่ยเขาทำรายได้ไปกี่ดอลลาร์ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่เป็น no budget action film นะครับ ที่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนี่เป็นหนังที่ทำให้ตัวผู้กำกับอย่างนับวานา ไอ จี จี เนี่ยได้แจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้ครับ คือถ้าตัวของมาร์ตินสกอร์เซซีหรือเทพมาร์ตินเนี่ยดูหนังเรื่องนี้เขาคงจะงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยว่า เฮ้ย หนังเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เกร็ดอีกอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้ก็คือตัวผู้กำกับเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างหนังเรื่องนี้เนี่ยเพื่อเป็นการแบบเพื่อเป็นเกียรติเนี่ยให้กับคุณย่าของเขาเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็แบบหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมี footage บางส่วนเนี่ยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอูกันดา คือเอาอย่างนี้นะ ตัวของหนังเรื่องนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงทั้งหมดเนี่ยเป็นนักแสดงมือสมัครเล่นครับ ไม่ใช่นักแสดงแบบระดับฮอลลีวูด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ย ซี จี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่เหมือนกับไอ้ ซี จี เหมือนกับใน ซี จี ฮอลลีวูดนะ มันเหมือนกับเป็น ซี จี หนังช่องเจ็ดนะ เออ ละครช่องเจ็ดอะไรพวกเนี้ย แต่เหตุที่ทำไมเนี่ยหนังถึงประสบความสำเร็จ เพราะการเล่าเรื่องครับ การเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีแบบวิดีโอ joking แบบมีผู้บรรยายเนี่ยมาโจ๊กโจ๊กในหนัง และนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีวิดีโอโจ๊กเกอร์เนี่ยในภาษาอังกฤษครับปกติส่วนใหญ่เนี่ยวิดีโอโจ๊กเกอร์เนี่ยมักจะพูดเป็นภาษาสวาฮีรีครับ คือเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะให้หนังไทยเนี่ยไปดังไปถึงทั่วโลกเนี่ยก็ให้ดูหนังเรื่องนี้นะครับเป็นตัวอย่าง แต่อย่าเอาหนังเรื่องนี้น่ะมาทำนะ เพราะว่าแบบคือหนังไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆกับหนังอูกันดานั่นแหละ ซึ่งในไทยเราเนี่ยก็มีหนังหลายเรื่องนะ อย่างที่ดังๆก็มีองค์บาก ซึ่งถ้าใครอยากดูรีวิวองค์บากเนี่ยก็กดไปที่ด้านไอด้านขวาเลยนะครับ อูกันดาก็มี Who Killed Captain Alex ซึ่งดังไปทั่วโลกครับ ซึ่งการถ่ายทำเนี่ย คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้กล้องแค่ตัวเดียวครับ ใช้กล้องตัวเดียว ซึ่งมันมีสาเหตุมาจากที่ตัวของนาวาน่า ไอ จี จี เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบหนังมาก ถึงขนาดขายอิฐเนี่ยเพื่อนำเงินเนี่ยไปซื้อกล้องดังกล่าวครับ แล้วก็แบบหลังจากนั้นเนี่ยหนังมันก็ประสบความสำเร็จในที่สุดจนทำให้ตัวนาวาน่าเนี่ย ไอ จี จี เนี่ยได้กลายมาเป็นแบบเป็นสตีเวนสปิลเบิร์กแห่งอูกันดาครับ ซึ่งหนังทุกเรื่องของนาวาน่า ไอ จี จี เนี่ยแม่งคะแนนเยอะหมดเลยนะเนี่ย น่าจะคิดว่าน่าจะกลายเป็นหนังแบบหนังระดับตำนานอะไรพวกเนี้ยนะเนี่ย คือเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าผมจะให้ฉายาเนี่ยผมให้นาวาน่า ไอ จี จี เนี่ยคืออากิระคุโรซาวะของแอฟริกาครับ คือเขาคล้ายอากิระคุโรซาวะมากนะครับ ซึ่ง คะแนนที่ผมจะให้เนี่ยสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมให้ไปที่ แปดจุดแปด คะแนนเต็มสิบไปเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นหนังที่แบบถึงแม้มันจะดูแปลกๆแต่ เราเนี่ยรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันดีขนาดไหนอย่ามองหนังเรื่องนี้เนี่ยจากภายนอกครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยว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  Who Killed Captain Alex เนี่ยสามารถหาดูได้ใน YouTube นะครับ ตัวผู้กำกับเนี่ยเขาเอามาอัปโหลดครับ โอเคแค่นี้พอ